สวัสดีนะครับน้องๆ วันนี้อยู่ในกับเกม Roblox ที่เป็นแมงมุมนะครับ เรามาดูว่าเกมนี้มันให้ทำอะไรนะครับ อันดับแรกให้สร้างเว็บก่อน สร้างเว็บก็คือน่าจะหมายถึงสร้างใยแมงมุมนะครับ ให้เราเอาตัวนี้ โอเค แล้วก็มาขายในตึกนี้ โอเค แล้วเราก็สร้างใยแมงมุมต่อ นี้ สร้างใยต่อแล้วยังไง ไข่ธรรมดา 100 โอเค เปิดหาลูกแมงมุม ได้แมงมุมสีชมพู อันนี้ต้องการซื้อเราไม่ซื้อแพ็คเริ่มต้นนะ เราไม่มีเงิน เราไปขาย ได้เงินมาก็ไปซื้อ ได้เงินมาก็ไปสร้างรังแมงมุม โอเค แล้วเราก็อัปเกรดไปเรื่อยๆ อัปเกรดแมงมุม แล้วเราก็เอาไปขายอีก ดูซิว่าสุดท้ายแล้วเราจะไปถึงไหนนะครับ ก็ยากเหมือนกันนะในการเก็บ มันก็เพลินดี แต่ว่ามันก็เหนื่อย เจอไข่อีก ไข่ธรรมดา เดี๋ยวเราจะลองสร้างไปจนถึงสะพานตรงนั้นนะครับ ดูว่ามันมีอะไรให้เรา โอเค ตรงนี้ต้องใช้ 300 ในการปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเก็บดูถึง 300 ว่ามันคืออะไรนะครับ โอเคนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มีคะแนนใยแมงมุม 300 แล้วนะครับ ลองดูว่าปลดล็อกดูว่าคืออะไร เหมือนจะเป็นประตูนะครับ ประตูไปไหนเนาะ อ๋อ เป็นเปิดแมปไปแมปต่อไปนั่นเอง แมปนี้จะดูเหมือนเป็นแมปทะเลทราย มีไข่ 290 เดี๋ยวเราจะเปิดไข่ ตอนนี้เราขอเปิดที่ใยแมงมุมให้มีสัตว์แมลงมาติดกับมากขึ้นนะครับ เราจะได้ฟาร์มเงินได้ง่ายๆ ด้านโน้นก็จะเป็นสะพานไปแมปต่อไป เพื่อปลดล็อก เดี๋ยวเราจะเก็บแต้มไว้ซื้อไข่ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ขอเปิดนิดนึง เราจะลองเปิดไข่เพิ่มอีกสักฟองนะครับ เป็นไข่ธรรมดาแต่ราคา 290 บาท ก็เหมือนกัน แต่ทำไมแพงกว่าเดิม ก็เป็นไข่ชนิดเดียวกันนะครับ แต่ราคารู้สึกมันจะสูงกว่า แผนที่แรกหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองเปิดแมปให้มันเต็มทั้งแมปแผนที่นี้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เรามีไข่ที่หายากตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเพิ่มดูอีกสักฟองหนึ่งนะครับ ได้แมงมุมซุปเปอร์นะครับ อันนี้ถือว่าหายากไหมเอ่ย ตอนนี้เราเก็บสัตว์ได้เก็บแมลงนะครับ แล้วตอนนี้เราเก็บแมลงได้สูงมากเลยนะครับ แมปต่อไปแผนที่ต่อไปใช้ 750 นะครับ ตอนนี้เราก็ สร้าง area ของเราหมดแล้วนะครับ ครบหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ว่าเราปลดล็อกไปแผนที่ต่อไปนั่นเองนะครับ เรามาดูซิว่าแผนที่ต่อไปคือแผนที่อะไรนะครับ ตอนนี้เราก็ไล่เก็บพวกแมลงที่มันมาติดกับ แยงแมงมุมของเรา ตัวกิ้งก่าสีทองเนี่ยได้แต้มเยอะนะ มันทำให้เราได้เงินเยอะเก็บมา โอเคครับ เราจะไปโซนต่อไปเลยนะครับ ประตูไปโซนต่อไปก็คือโลกฤดูหนาว โอเค เราถึงโลกฤดูหนาวแล้วนะครับ ใช้ 60 ในการสร้าง อันนี้คือเราสามารถ คิดว่าเราน่าจะกลับไปสร้างในฤดู สร้างในแผนที่แรกได้นะครับ เราลองกลับไปที่แผนที่แรกดูนะครับ ป่าหญ้า เรายังสร้างไม่เสร็จในป่าหญ้า เราพยายามปลดล็อกแอเรียทั้งหมดก่อนนะครับ อ๋อ ถ้าไข่เราไม่ได้เปิดจากแผนที่แรกมันก็จะไปแผนที่ที่ล่าสุด แล้วราคามันก็จะสูงขึ้น เพราะว่าเราควรจะเปิดไข่ก่อน ในแผนที่นั้นๆ โอเคนะครับทุกคนสำหรับเกมแมงมุมสร้างรังนะครับ ก็จะจบที่ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามี ผมเล่นถึงยังไง เดี๋ยวถ้าถึงยังไงแล้วผมมาเล่นต่อนะครับ แล้วก็อาจจะมีอัดคลิปเพิ่ม นะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บาย